สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นความฝันในคืนวันที่ 28 ธันวาคมค่ะ เป็นความฝันของคนอื่นนำมาฝากท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีผู้ชายมานอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน ลักษณะคล้ายบ้านหลังเก่า มีน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มบ้านไปหมดเลย ท่านผู้ฝันได้เดินเหยียบที่น้ำเหลืองนั้นอีกด้วย อยู่ที่บ้านเลขที่ 93 ท่านผู้ฝันท่านเกิดวันที่ 23 เดือน 7 พ.ศ. 2535 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าพี่สาวข้างบ้านเสียชีวิต ในฝันท่านเห็นทุกคนร้องไห้หนักมากเลย แล้วจู่ๆท่านเดินไปดูที่โลง สักพักเห็นสามีของเขาเคาะที่ฝาโลง สามีของเขาเปิดฝาโลง และเห็นภรรยาฟื้นขึ้นมา อยู่ที่บ้านเลขที่ 296 สามีของท่านและภรรยาทั้งคู่ยังสบายดี ภรรยาที่ฝันว่าเสียชีวิตเขาอายุ 58 ปี ส่วนสามีที่เคาะที่โลงอายุ 62 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่ คนขายลอตเตอรี่เป็นคนแก่ ท่านผู้ฝันได้เลือกมา 3 ชุด ชุดละ 5 ใบ และ 1 ชุดใน 5 ใบนั้น คนขายบอกราคา 1,000 บาท ในฝันท่านผู้ฝันไม่กล้าบอกเขาว่าไม่มีตังค์จ่ายนะ แต่ก็หยิบลอตเตอรี่มา ในฝันท่านเห็นเลขท้าย 2 ตัวชัดมาก ท่านผู้ฝันไม่ได้เขียนเป็นตัวเลขนะคะ นางแมขออนุญาตไม่อ่าน ให้ท่านผู้ชมนับรูปหัวใจเองนะคะสำหรับความฝันนี้ ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าลูกชายบอกลอตเตอรี่ และในฝันท่านได้ซื้อลอตเตอรี่ตัวเลข 1991 1661 0990 แต่ว่าในฝันลอตเตอรี่ที่ออกกลับกลายเป็นตัวเลข 008 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองได้บวชเป็นพระ แล้วเห็นช้างวิ่งมาหา ท่านผู้ฝันได้หนีช้างขึ้นบันได ในที่สุดช้างก็ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ที่บ้านเลขที่ 121 ท่านผู้ฝันท่านเกิดวันที่ 3 เดือน 11 พ.ศ. 2537 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่านั่งดูเขาถ่ายทอดโทรทัศน์การประกาศรางวัล ในฝันท่านได้เห็นเขาประกาศ 824 ในฝันบ่นมากเลยว่าทำไมออกตัวนี้ ในฝันท่านไม่ถูกลอตเตอรี่เลย ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ หมายเลขที่ถูกในฝันคือ 113940 ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองอยู่ที่กองสลาก แล้วเขาประกาศตัวเลขรางวัล 04 ท่านผู้ฝันเห็นที่ในฝันลูกตัวเลขหมุนเลข 4 ชัดมากๆ เลยในฝัน มานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่ 3 ตัวท้ายได้เงินจำนวน 80,000 บาท ตัวเลขที่ท่านถูกในฝันท่านไม่แน่ใจเป็นตัวเลข 087 หรือว่า 078 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงเขียนยาวค่ะ นางแมขอตัดมาที่ท่านฝันว่าได้รับโทรศัพท์ที่ครูอาจารย์โทรมาหา บอกว่าสามีของท่านซื้อหมายเลข 889 และหมายเลข 859 ในฝันสามีถูกเลขท้าย 59 ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติม ท่านเคยฝันแบบนี้ ท่านเคยถูกหมายเลข 951 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันกลางวัน ฝันเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่เคยอยู่ด้วยกัน และเลิกกันแล้ว เขากลับมาอยู่ที่บ้านหลังเก่า ในฝันคุณพ่อบอกว่าจะให้เงินเอาไปจ่ายค่างวดรถที่ถูกยึดไป อยู่ที่บ้านเลขที่ 344 แต่ว่าความจริงแล้วรถของท่านผู้ฝันยังผ่อนอยู่เดือนละ 4,062 บาท ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 4374 ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเกี่ยวกับราชวงศ์ ในฝันท่านกำลังอ้วก และเอาอ้วกล้างราดตัวเอง เพื่อที่จะให้อ้วกจางเลือนหายไปจากร่างกาย เพราะว่าท่านจำเป็นต้องจะรีบเข้าเฝ้า ก่อนตื่นในฝันท่านยังเห็นตัวเลขชัดมากๆ เลย คือหมายเลข 490 ท่านผู้ฝันท่านเกิด พ.ศ. 2507 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านค่ะ โชคดีในวันปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ทุกทุกท่าน ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ